สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ มาชมเสี่ยมืดเหมือนเดิมครับกับ6640ของเราครับ ขนาด90แรงม้าครับ เป็นเครื่องขนาด4สูบครับ90แรงม้าครับ วันนี้ก็มาชมกับงานผ่าน3 CMT ครับ ไร่ละ400ครับ แถวบ้านผมก็จะชิดกันอย่างนี้ครับ ผมเห็นบางคอมเมนต์ก็ว่าแพงนะครับบางคอมเมนต์ก็ว่าถูกครับ ก็อยู่แต่ละพื้นที่ครับแตกต่างกันครับราคา เสี่ยมืดของเราก็มีงาน ให้ทำทุกวันนะครับ กับ1,300 CMT เหมือนเดิมครับ แถวนี้ก็ ไร่ละ400ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับไม่ถูกไม่แพงเกินไปครับผมว่า ค่าเชื้อเพลิงไม่อยู่นะครับวันละ700ครับ เดี๋ยวนี้วันละ900ถึง1,000นะครับเพราะว่าน้ำมันแพงครับ เสี่ยมืดของเราก็ สายลุยเหมือนเดิมครับมาแต่เช้านู่นแหละครับ งาน เดี๋ยวนี้มีแต่งานไอ้ไถเพื่อไว้ปลูกถั่วดินนะครับ ไถปลูกถั่วอย่างเดียวครับ เพราะว่าบ้านผมก็จะเริ่มปลูกถั่วกันเยอะแล้วครับ นี่แหละครับรถใหญ่ครับกำลังมันได้ครับดูดิครับ ก็จะยกเป็นแปลงเป็นแปลงนะครับ นู่นแหละครับเสี่ยมืดก็ยกมาครับเป็นแปลงแบบนี้แหละครับ นี่แหละครับเป็นแปลงเป็นแปลงขึ้นครับ จะใช้รถนะครับมาปลูกถั่วครับ ไม่ได้ใช้คนเหมือนเดิมครับ งาน1,300เดี๋ยวนี้ก็มีมาทุกวันครับ เพราะว่าเสี่ยมืดก็ มีงานให้ทำทุกวันแล้วครับอาชีพรถไถของเราก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อย่างเช้านี้ก็ 4-5 ไร่ครับ1,000 กว่าบาทสบายแล้วครับเสี่ยมืดวันนี้ สายๆมาก็จะไปลงหางเก็บต่อครับ นี่แหละครับผมว่าอาชีพรถไถก็ ถือว่าเป็นอาชีพ รายได้ดีพอสมควรอยู่นะครับ สำหรับ FC ท่านไหนอยากลองเอาไปศึกษาดูครับ ว่าอาชีพรถไถของเรา ก็มีรายได้เข้ามาต่อเนื่องนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นอ้อยนะครับ พออ้อยมันได้ ตัดหลายครั้งก็ไถทิ้งครับ เพื่อไปปลูกถั่วดินครับ เพราะว่าพืชนี้เป็นพืชอายุสั้นครับ เวลาปลูกไปแล้วก็ถึงเวลาก็กู้ครับ แล้วก็ปลูกอ้อยต่อครับ ถั่วบ้านผมปลูกก็ถือว่าแพงนะครับ เขาเรียกกันเป็นหมื่นครับ12 โลต่อ300ครับ แถวบ้านผมจะปลูกถั่วครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็ราคาก็ดีครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ทำคู่กันกับอ้อยครับ เวลา ไถตออ้อยเขาทิ้งก็ปลูกถั่วนี่แหละครับ มาไถรอบสองนะครับ เสียมืดครับ วันนั้นก็มาลงหางสามแบบนี้แหละครับ วันนี้ก็มาลงหางสามซ้ำครับ ยกล่องด้วยครับ ลงหางสามแล้วก็ทำให้มันเป็นไอ้ ที่ไว้ปลูกถั่วครับ วันนี้ก็ ลุยงานตั้งแต่เช้านู่นแหละครับ เสียมืด ใหญ่มากๆนะครับรถรุ่นนี้ ฝุ่นกระจายครับพี่น้อง แต่ว่าดินนี่ยังถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ชุ่มฉ่ำอยู่ครับดิน ฝนเพิ่งหยุดตกได้ประมาณ 2-3 วันนี่แหละครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ เกษตรกรเราก็มีงานทำครับ เพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วครับ ยกล่องแบบนี้ก็ไร่ละ300นะครับ ถ้าเป็นผาน7ครับ แต่ว่าถ้าเป็นผาน4แบบนี้ผาน3แบบนี้ก็ไร่ละ400ครับ ส่วนใหญ่บ้านผมก็จะไม่ใช้ผาน4นะครับ มีแต่ผาน3ครับ แต่ว่าถ้าเป็นผาน4ก็น่าจะไร่ละ350ครับ อันนี้มันเป็นผาน3ครับ ก็จะไร่ละ400ครับ ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นผานใบเดียวก็ จะแตกต่างกัน50 บาทนู่นแหละครับ แต่ว่าผมว่าผาน3น่าจะได้ดีกว่านะครับ ถ้าเป็นผาน4ก็350ก็จะไม่ได้ดีเท่าผาน3นะครับ ผมเห็นคอมเมนต์หลายๆท่านอยู่ครับ ที่แนะนำเข้ามาในช่อง YouTube ของผมก็ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับคำแนะนำดีๆต่างๆครับ และ คำแนะนำที่ให้กำลังใจครับ ตลอดเรื่อยมาครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แรงดีนะครับ เสียมืดครับ ยางด้านหน้าก็ขอบ24ครับ เป็นยางขนาดใหญ่ครับ ใหญ่และบึกบึนดีครับ ท่านไหนที่มีรถไถก็สังเกตไหมครับ ยางด้านหลังก็จะหมดไม่พร้อมกันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ ฝั่งด้านซ้ายก็ จะเหลือเยอะกว่านะครับ สังเกตไหมครับรถหลายๆคันครับรถไถครับ แต่ว่ายางด้านขวานี่จะหมดก่อนทุกทีครับ ถ้าเป็นยางหลังนะครับ ยางหน้าก็เหมือนกันครับ จะหมดไม่พร้อมกันนะครับ สังเกตไหมครับ แต่ว่าผมว่า สำหรับมือใหม่น่าจะไม่รู้ครับแต่ว่าถ้า ท่านไหนที่เล่นรถไถอยู่แล้วน่าจะรู้ครับ ดอกยางก็จะหมดไม่พร้อมกันนะครับยางรถเสียมืดคันนี้ก็ ฝั่งขวาก็จะไปหมดแล้วครับดูดิครับ ยางด้านหลังนะครับฝั่งขวาก็จะไปหมดแล้วครับแต่ว่าฝั่งด้านซ้ายดูดิครับ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับนี่ครับสังเกตดูครับ นี่ครับฝั่งด้านนี้ก็จะเหลือเยอะครับ แต่ฝั่งด้านนู้นครับนี่แหละครับ ไอ้ฝั่งที่ส่วนใหญ่ก็จะลงร่องด้านขวาครับ ก็จะหมด เร็วกว่ากันนะครับ แต่ว่าท่านไหนที่เล่นรถไถน่าจะรู้กันครับ แต่ว่าสำหรับมือใหม่ก็พูดให้ฟังแล้วครับ เผื่อได้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆครับ เผื่อถามกันเข้ามาครับ ถอยเก็บครับ3ร่องสุดท้ายครับ นี่นะครับ งานผ่าน3ครับ ลูกลังสวยนะครับแถวนี้ ถอยเก็บอย่างเดียวครับ นี่นะครับรถใหญ่ครับขึ้นคล่อมหมดเลยครับ รถมันใหญ่กำลังมันได้ครับแรงฉุดลากก็เยอะกว่ากันครับ ถ้าเอารถเล็กไปลากใส่หางสามใหญ่เหมือนกันก็เห็นคอมเมนต์ FC บอกว่า จะใช้รอบเครื่องที่สูงครับ เพราะว่ามันก็จะหนักรถเกินไปครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถใหญ่ๆอย่างนี้แรงฉุดลากมันได้พอดีก็ จะไม่เกินกำลังรถเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมเห็นคอมเมนต์ FC เยอะอยู่นะครับสำหรับ MU49 ของเสียธงศิลป์มานั้นครับ ที่ลากหางสามครับ นี่แหละครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ